สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผมนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำซอฟต์แวร์ที่สามารถช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมในไลฟ์สดของคุณบน TikTok ได้ครับ ขั้นตอนแรกที่คุณต้องเลือกก็คือฟังก์ชัน4เพียงกะ ตรงนี้คุณสามารถเลือกบัญชี TikTok ทั้งหมดที่คุณต้องการใช้งานได้ครับ และข้างล่างนี้คุณจะเห็นว่ามีฟังก์ชัน Seeding Live สด ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคุณสามารถใส่ไลฟ์สดของคุณเข้าไปได้ครับ หลังจากนั้นคุณก็ต้องสร้างเนื้อหาที่จะใส่ลงไปในช่องกรอกเนื้อหาครับ ให้นำเนื้อหาทั้งหมดที่คุณต้องการใช้มาวาง แล้วขั้นตอนถัดไปก็กดบันทึกครับ แค่เลื่อนลงมาคุณก็จะเห็นว่ามีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายครับ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถสุ่มคอมเมนต์กำหนดจำนวนคอมเมนต์หรือยอดไลค์ในไลฟ์สด หรือแม้แต่ระยะเวลาในการรับชมไลฟ์สดได้ครับ หลังจากนั้นให้คุณกดเริ่ม ระบบก็จะเปิดบัญชี TikTok ทั้งหมด แล้วเริ่มดูไลฟ์สดครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้มีการเปิดบัญชี TikTok หลายบัญชี และคุณสามารถเข้าไปที่ไลฟ์สดได้โดยตรงเลยครับ หลังจากดูไลฟ์สดไปสักพัก ระบบก็จะเริ่มคอมเมนต์ในไลฟ์สดครับ นี่คือบนไลฟ์สดหลักครับ คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยครับ นี่คือเนื้อหาที่ผมใส่เข้าไปในซอฟต์แวร์ครับ โดยพื้นฐานแล้วซอฟต์แวร์นี้ทำงานแบบนี้ครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมสามารถถามผมได้ทาง Telegram หรือ WhatsApp ครับ ผมจะคอยแนะนำให้ครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ